คลิปนี้มีคำตอบ หากวันนี้พรบรถของคุณขาดมาแล้ว 5 ปีถึง 10 ปี อย่าให้ใครหลอกคุณนะคะว่าไม่สามารถซื้อได้เลย หรือจะเสียค่าปรับหรือว่าต้องซื้อย้อนหลัง 5 ปี 10 ปี มันไม่เป็นความจริง เราสามารถซื้อได้เลย วันนี้ซื้อวันนี้คุ้มครองทันทีพรบคุ้มครองทันทีทำงานทันที หากเกิดอุบัติเหตุคนขับนะคะ ได้รับบาดเจ็บก็สามารถเบิกได้เลยนะคะจ่ายตามความเป็นจริงไม่เกิน 30,000 บาท แต่ถ้าเกิดคนซ้อนเสียชีวิต หรือวัยรุ่นเขาเรียกกันว่าตุยตุยตุยนะคะ ก็จะสามารถเบิกได้นะคะถึง 500,000 บาทนะคะ เป็นยังไงคะ ถ้าฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็ลองไปเช็คดูนะคะว่าพรบของคุณนะคะ ขาดหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ขาดนะคะ เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากผ่องอำไพอินชัวรันเรือจ้างทีม สีกรุงโบรกเกอร์